สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอูด Channel เย้ แล้วก็อยู่ในช่วงของรีวิวนิยายฟิค ทุกคนจะเห็นว่าอ้าววันนี้ไม่อัพหรอ อัพช้าหน่อยค่ะพอดีว่าวันนี้เราไปข้างนอกมาแล้วก็กลับมาแล้วก็ย้อมผมอยู่ นะฮะ ก็ยังไม่อยากบอกว่าย้อมผมสีอะไรเดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะถ่ายให้ดูนะฮะ ลงใน TikTok นะคะ แล้วก็จะมี Shorts ของ YouTube ด้วยนะคะเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะคะ วันนี้ มาแล้วจ้ะ คู่ชิปคู่นี้ kaisoo จริงๆ เอ้า มีเพื่อนทักมาขอโทษด้วยนะคะ คือ ของ kaisoo เนี่ยเราชอบเรื่องนี้มากคือ Mr. K ถามว่าพี่อ่านจริงปะเนี่ยทำไม มีแค่2ตอน ใช่ค่ะ มันมีแค่2ตอน แต่ว่า เขาเคยแต่งในจอยลดามาก่อน อันนี้เขาก็มาแต่งใน แอป Read a Write นะฮะ แต่ ในจอยเขาแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในจอยกันดีกว่า จอยดาดาจอยดาดา นี่ อ้าวลืม <laughs> sorry อุ้ย เขารู้หมด อู้ งั้นก็ สักครู่นะฮะ เราพิมพ์เลยดีกว่า โอ้โห มา บอกเลย ไปสู่บ้านเลย เดี๋ยวเราหาเรื่องนั้นก่อนนะทุกคน เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เลยหรือเปล่า อ๋อ ยังไม่เลย ตืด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  ตืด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  ตืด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  ตืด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  ตืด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 มาละเริ่มร้องเพลงให้คนฟังละ ตืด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 จะเจอไหมเนี่ย บอกแล้วใช่ไหมให้อ่านก่อน เราอะ คือเซฟไว้แล้ว นี่ถ้าอันเนี้ยยังโอเค นี่ในที่สุดก็เจอโหว่าจะเจอได้นี่นะ Mr. K บอก Special คือเคยอ่านแล้วแต่ว่า ความที่แบบ ย้ายโทรศัพท์อะทุกคน ความที่ย้ายโทรศัพท์ก็เลยแบบเนี่ย บอกเลยว่า ดีเลิศประเสริฐศรีมากเลยทุกคน นะฮะกลับมาสู่ แบบนี้ต่อ บอกเลยว่าอันนี้คือเขาจะย่อแล้วย่ออีกนะฮะ ส่วนkaisooอีกเรื่องนึง คนนี้ยาวๆไป ยาวๆไป ได้แล้ว เขาก็ให้ เลื่อนอีกครั้ง เรื่องเยอะมากๆไม่ใช่ว่าเราเรื่องเยอะนะนี่เรื่องที่อ่านเยอะมาก พูดสิแล้วชีวิตเปลี่ยนมากเลยทุกคน เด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  ไม่ใช่คนละเรื่อง ไปเร็ว ตัวสงสัยเอ้ยทำไมมันเยอะจังอ๋อนี่ ขอบคุณที่รักกันkaisoo แล้วบอกเลยว่าเนื้อเรื่องก็คือ คุณไคนะคะเป็นศิลปินส่วนพี่ทีโอก็คือเป็นนักข่าว นะฮะคุณขอบคุณ คุณการนะฮะคุณปูนคุณ ทิศเหนือมีทิศใต้ไหมเอาลองเล่น แล้วก็ปูนหอมนะฮะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันนะทุกคนสนุกมากเลยตามลุ้นนะทุกอย่างขอบคุณที่รักกัน ตอนแรกก็นึกว่า ขอบคุณมากๆนะที่รักกันอะไรอย่างเงี้ยสองคนอ๋อไม่ใช่เขาชื่อขอบคุณเขาชื่อกัน ไอเราก็คิดแบบนั้นไปเนาะอะไรอย่างงี้นะฮะวันนี้อาจจะลงช้าหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเราไปข้างนอกมานะคะแล้วก็ ตอนกลับมาปุ๊บเราก็ย้อมสีผมต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงเป็นคลิปสั้นนะคะใน TikTok แล้วใน YouTube ด้วยนะคะว่าสีที่ทำมานั้นเมื่อคืน ไม่ใช่เมื่อคืนคืนนี้คือสีอะไรนะฮะ ส่วน ทุกคนเรากราบกลับมากๆกราบสุดๆช่วยคอมเมนต์หน่อยนะทุกคนเพราะว่า ถ้าทุกคนคอมเมนต์แอดมินเราก็อ่านแล้วตัวเราก็อ่านด้วยนะทุกคนเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนคอมเมนต์อะเรารู้สึกชื่นใจมากเลยว่า คุณ comment มาเราก็สามารถแบบตามอ่านได้ว่าเอ้ยอ๋อเรื่องนี้เราก็ไม่เคยอ่านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสรุปแล้วแบบนักเขียนก็ได้ว่า เฮ้ยนักเขียนคนนี้เขียนดีนะอะไรอย่างเงี้ยบอกอ๋อ อะไรอย่างเงี้ย เรา อยากให้ทุกคน comment จริงๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้นะคะ คือทุกคนต้องถ้ากดไลค์ กด subscribe ไว้ มันเป็นกำลังใจของเราในการทำคลิปต่อๆไปทุกคน เราก็อยากว่าทำคลิปที่ มีสาระ แล้วก็ไร้สาระให้ทุกคนได้ดู ทุกคนได้หัวเราะมีรอยยิ้ม และฝากคลิปอันนั้นด้วยนะคะ ว่าการวาดรูปเฮฮานะคะ กาลิโฟน อันนี้หากันจริงๆทุกคน อยากทุกคนให้ไปดูกันจริงๆ แล้วก็กราบด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า